ชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงาน ชาวราศีเมษเพื่อเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า แล้วก็สร้อย Rose Quartz นะฮะ ติดต่อมาที่ที่เดียวกันนะครับผม M O R P O N G เก้าเก้าเก้า โอเคมา ชาวราศีเมษนะครับผมในสัปดาห์นี้เนี่ยทุกสิ่งอาจจะรู้สึกขัดอกขัดใจชาวราศีเมษนิดนึงนะฮะ แต่ว่ามันก็จะถ้าเปรียบเทียบกันกับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยถือว่าอ่ะโอเค อย่างน้อยมันก็เห็นผลลัพธ์อะไรบางอย่างนะครับผมโอเค ชาวราศีเมษนะตั้งสมาธินะครับผม พลังงานของคุณ ชาวราศีเมษคุณได้ Knight of Cups The Justice Queen of Wands โอเคพลังงาน ในสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่าคุณเองพยายามที่จะ balance บางอย่าง balance ความสมดุลในพลังงานในปัจจุบันคุณได้ The Justice เป็นสถานการณ์ที่คุณเองพยายามที่จะ เหมือนทำอะไรบางอย่างให้ปรับสถานการณ์บางอย่างให้มีความสมดุลมากขึ้นนะฮะหรือคุณเองพยายามทำอยู่หรือตัวคุณเองรู้สึกว่ากำลังค้นหาสิ่งที่มีความยุติธรรมหรือทำให้มันสมดุลมากขึ้นนะฮะในอดีตคุณได้ Knight of Cups เป็นสถานการณ์ที่คุณเองอาจจะถูก offer หรือตัวคุณเองเป็นส่วนที่ offer ให้ใครไปเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันเกิดสถานการณ์ที่เกิดความไม่เท่าเทียมกันตัวคุณเองรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอาจจะทำมากไปเขาอาจจะทำน้อยไปฉันรู้สึกเหนื่อยเขารู้สึกเหนื่อยเป็นสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่าคุณเองพยายามจะค้นหาเรื่องของความยุติธรรมในในสถานการณ์นี้ในสัปดาห์นี้ในการตัดสินใจนี้นะเออผมรู้สึกว่า สิ่งที่ ที่สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ตัวคุณเองเนี่ยสามารถใช้ความรู้สึกหรืออะไรตัดสินใจได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับผมในส่วนของเรื่องของความสัมพันธ์นี่แหละ จุดจุดนี้เนี่ยคุณเองจะต้องค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังเพราะว่าเมื่อคุณตัดสินใจอะไรไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์ในอนาคตเนี่ยพลังงานในอนาคตนี่น่าสนใจนะครับผมคุณได้ Queen of Wands พลังงานในอนาคตคุณได้ Queen of Wands แปลว่าอะไรครับแปลว่าเหมือนพลังงานหรือเอ่อ เขาเรียกอะไรจุดรวมอำนาจหรือจุดที่เป็น เป็นคีย์เป็น จุดสำคัญของของสถานการณ์ในสัปดาห์นี้เนี่ยจะกลายไปเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเขาเขากำไว้เขาเป็นลูกไก่ในกำมือเออเป็นลูกมือในกำไก่ <laughs> เป็นลูกไก่ในกำมือของสถานการณ์นี้เพราะฉะนั้นให้ชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะต้องเขาเรียกอะไรดี พยายามจัดการสถานการณ์นี้ The Justice เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะต้องจัดการกับสถานการณ์นี้ให้จงได้ ไม่เช่นนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเออเขาเรียกอะไรดี เอียงกระเทเล่นะฮะ ผมไม่อยากจะยกตัวอย่างเหมือนกับศาลที่มันเอียงกระเทเล่เหมือนกับ <laughs> เพราะเดี๋ยวมันจะเข้าการเมือง <laughs> ไม่ใช่เออเหมือนกับอะไรอ่ะสิ่งที่ไม่สมดุลสิ่งที่ไม่เป็นธรรมนะฮะในสัปดาห์นี้นะครับผมเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีๆสำหรับชาวราศีเมษนะฮะอืม พลังงานจักรวาลนะครับ พลังงานจักรวาลเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นในสภาวะแวดล้อมรอบๆตัวคุณนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสัปดาห์นี้นี่มีพลังงานจักรวาลอะไรที่คุณเองจะต้องระมัดระวังไว้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มกันที่ Oracle นะฮะใช้ Starseed Oracle ผมชอบ deck นี้นะ เพราะผมรู้สึกว่าผมได้ message ดีๆ ได้แรงบันดาลใจบางทีได้คำเตือนดีๆ จากจาก deck นี้นะครับ จากพลังงานจักรวาลนะฮะ คราวนี้ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ พิมพ์โชคดีเทวรักษ์เพื่อเป็นการเปิดเผยสถานการณ์พลังงานจักรวาลของแต่ละบุคคลนะครับผมซึ่งตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงส่วนใดส่วนหนึ่งของพลังงานที่ผมกำลังจะอ่านในขณะนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ เราตั้งสมาธิไปพร้อมๆกันนะฮะเริ่มต้นด้วย Oracle Starseed นะครับผม โอเคในสัปดาห์นี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ผมคิดว่าทุกทุกอย่างเนี่ยเหยียบเบรกแล้วทุกอย่างค่อนข้างที่จะนิ่งสนิทรอดูสถานการณ์นะครับมันเหมือนกับถ้าเป็น let's say ว่ามีสถานการณ์อะไรมาเนี่ยตอนนี้คุณเองถึงที่หมายนะครับผมเหยียบเบรกเรียบร้อยนะฮะไม่ว่าคุณเองจะแข่งขันอะไรกับใครมาในช่วงที่ผ่านมาในช่วงสัปดาห์หลายๆสัปดาห์บางคนอาจจะแข่งขันมาเป็นเดือนแล้วนะครับผมด้วยพลังงานนี้แต่ว่าตอนนี้เราเข้าอยู่ในเดือนกันยายนเรียบร้อยแล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองกำลังถูกวัดผลนะฮะแล้วก็สถานการณ์กำลังรอดูว่าจะเกิดอะไรเป็นผลลัพธ์ผมรู้สึกว่าบางส่วนของพวกคุณเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่าสิ่งที่คุณได้ทำไปใน เดือนที่แล้วในสัปดาห์ที่แล้วในสัปดาห์ก่อนๆเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะฮะมา เราเริ่ม message ของพลังงานจักรวาลด้วย คุณได้ you are not for everyone โอเค you are not for everyone you are not for everyone นะฮะเป็นพลังงานเขาบอกว่าอะไรในนี้เขาบอกว่า embrace your weirdness <laughs> เอ่อ embrace your weirdness นะฮะแล้วก็ face your true north อ่า face your true north เดี๋ยวผมเริ่มต้นที่ you are not for everyone นะฮะผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานในสถานการณ์นี้เนี่ย บางส่วนของพวกคุณพยายามที่จะทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ยรู้สึกพอใจนะฮะทั้งๆที่มันอาจจะเป็นการที่ตัวคุณเองเปลี่ยน ภาพลักษณ์เปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆไปเป็นสิ่งที่คนรอบๆตัวพอใจนะครับผมในพลังงานนี้กำลังบอกว่า you are not for everyone คุณไม่ได้เป็นของทุกๆคนมันเป็นไปไม่ได้ที่ตัวคุณเองจะทำให้ทุกๆคนพึงพอใจเพราะฉะนั้นนะ สิ่งที่เขาแนะนำมา เขาบอกว่า embrace your weirdness embrace your weirdness นะฮะ embrace your weirdness คือให้คุณเองเนี่ยแทนที่จะลบนะฮะหรือว่าเขาเรียกอะไรลบล้างเปลี่ยนแปลงนะครับผมสิ่งที่เป็น เป็นบุคลิกลักษณะตัวตนของตัวคุณไปนะฮะ ให้เน้นให้ส่งเสริม embrace your weirdness นะฮะไม่ว่าผมคิดว่าคำว่า weirdness เนี่ยจริงๆแปลตรงตัวก็แปลว่าความแปลกแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่ คุณเองลองคิดดูแล้วกันนะฮะว่า บางคนคือมันขึ้นอยู่กับมุมมองว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะ บางคนเขาเรียกว่าแปลกบางคนเขาเรียกว่าไม่แปลกเดี๋ยวเอาง่ายๆเลยแล้วกันนะฮะตอนที่ผมย้ายมาอยู่ที่อเมริกาใหม่ๆเนี่ยผมถอดรองเท้าเข้าบ้าน แล้วเออ ผมรู้สึกว่าพอผมไปบ้านเพื่อนนะไปถอดรองเท้าเขาเขางงว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงถอดรองเท้า <laughs> เราบอกว่า we Asian <laughs> ผมก็พูดว่าเออเออผมผมผมเป็นคนเอเชียผมก็เลยเออรู้สึกว่าเฮ้ย ควรจะต้องคือปกติเราก็ถอดรองเท้าเข้าบ้านใช่ไหมล่ะเออในขณะที่อเมริกันเขาก็ใส่รองเท้าเข้าบ้านกันเฉยๆนะครับผม นะเขาบอกว่าไอ้อย่างเงี้ยเราอาจจะเรียกว่ามันเป็นความแปลกคือเรามองเขาว่าเขาแปลกเพราะว่าเขาไม่ถอดรองเท้าเหมือนเราสิ่งที่เขาไม่เหมือนเราเรากลายเป็นว่ามองเขาแปลกเช่นเดียวกันกับเขาเขาก็มองในสิ่งที่เราทำว่าแปลกเหมือนกันเพราะว่าคุณเขาไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำเหมือนกับเขาเพราะฉะนั้นคำว่าแปลกเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ทัศนคติเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลเป็นเรื่อง subjective คือมันขึ้นอยู่กับตัวคนคราวนี้ ในพลังงานจักรวาลที่เขาต้องการบอกคุณตรงนี้คือเขาบอกว่าให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้คือให้เลือกในสิ่งที่ตัวคุณเองรู้สึกว่าสบายใจมากที่สุดอ่าไม่ได้ให้ตัวคุณเองพยายามจะเปลี่ยนเพื่อไปพยายามที่จะ อ่าเขาเรียกประทับใจใครนะครับผมนะในสถานการณ์นี้นะครับผมบางส่วนของพวกคุณคือคุณเองไม่ใช่ของทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคนรักของคุณไม่ว่าคนคุยของคุณไม่ว่าเพื่อนของคุณอะไรก็แล้วแต่นะฮะเราก็มีเอ่อเพื่อนเนี่ยถึงแม้ว่าอย่างเพื่อนซีผมนะก็ไม่ได้ชอบเหมือนกันส่วนใหญ่จริงๆแล้วเพื่อนผมก็มี เขาเรียกอะไรลักษณะลักษณะเขาเรียกลักษณะแต่ละบุคคลบุคลิกแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ว่าสิ่งที่ผม คบกันกับเพื่อนผมเนี่ยแล้วคบกันเป็นเพื่อนแท้ผมมีเพื่อนไม่มากนะแต่ว่าคือ คนที่เป็นเพื่อนแท้ผมเนี่ย ผมชอบตรงที่เขาพูดตรงๆเออเขาพูดเออไม่กินอ่ะไปร้านนี้ ไปร้านนั้นอะไรเงี้ยตรงๆเลยไม่มีแบบเฮ้ยกินอะไรอ่ะกินอะไรอะไรเงี้ยมึงกินอะไรอะไรเงี้ยเออไม่มีคือบอกเลยว่ามันอยากกินอะไรแล้วก็โหวตกันเนาะ <laughs> แล้วก็มีกันอยู่แค่ รวมเพื่อนรวมผมด้วยก็เป็นสามคนมีแค่สามคนอ่ะเออเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนคนหนึ่งที่แบบเป็นตัวเขาเรียกตัดสินเกมนะครับ <laughs> โอเคอ่ะคราวนี้นั่นแหละผมกำลังบอกว่าพลังงานนี้บอกว่าเฮ้ยมันไม่คุณไม่จำเป็นจะต้องทำให้ทุกๆคนพอใจนะไม่ต้องทำให้แฟนพอใจแม่พอแฟนพอใจนี่อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะว่าตัวคุณเองดีลอยู่กับใครเจ้านายลูกน้องหรือใครจะคิดยังไงเนี่ยถ้าตัวคุณเองรู้สึกสบายใจหรือว่า คุณสามารถส่งเสริมสิ่งที่เป็นเป็นปัจเจกบุคคลเป็นเอกลักษณ์สิ่งที่โดดเด่นของตัวคุณเนี่ยจะทำให้ตัวคุณเองประสบความสำเร็จในสัปดาห์นี้ เขาบอกว่าอะไร face your north your true north uh face your true north นะฮะคือให้ตัวคุณเองเนี่ยเจอในสิ่งที่เป็นเข็มทิศที่เขาเรียกว่าจัดเรียงหรือว่าตรงนะฮะ align นะฮะ กับพลังงานของคุณเออตรงกับพลังงานของคุณถึงจะดีที่สุดนะนี่พลัง message แรกนะฮะ message ที่สองนะครับผม คุณได้ the Sea of Mintaka นะครับผม the Sea of Mintaka นะฮะเขาบอกว่าอะไร um, seeing potential คุณเองจะเจอโอกาสดีๆคุณเองจะเจอศักยภาพดีๆนะฮะด้วยพลังงานนี้นะ see seeing potential นะฮะคือคุณเองจะเห็นโอกาสคนเห็นจะเห็นศักยภาพอาจจะเป็นโอกาสที่มาอยู่ตรงหน้าคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นคนนะฮะที่มีศักยภาพแล้วคุณเองสามารถที่จะดำเนินความสัมพันธ์ต่อไปได้นะครับผมเขาบอกอะไรอีก เอ่อ <laughs> เริ่มสายตายาว bring uh, bringing ต้องไปไกลๆ <laughs> uh, bringing unconsciousness to light อ่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ ด้วยพลังงานแรกเนี่ยเขาบอกว่า you are not for everyone นะฮะเพราะฉะนั้นใครอยู่ผิดที่ผิดทางอยู่ไม่ตรงความต้องการของตัวคุณหรือคุณรู้สึกว่ามีจุดดำๆอะไรสักอย่างหนึ่งภายใต้สถานการณ์นี้แล้วคุณรู้สึกตังหงิดตังหงิดนะฮะให้รีบออกมานะครับผมเนาะแล้วพลังงานที่สองเขาบอกว่า Sea of Mintaka นะฮะ um, seeing potential bring unconsciousness to light นะฮะ bring unconsciousness นี่ผมชอบมากๆ bring unconsciousness พลังงานเนี่ยในจักรวาลในส่วนของ TAROT เนี่ยมีอยู่สามส่วนนะฮะผมพูดไว้ในตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเป็นการปูพื้นฐานอันที่หนึ่งก็คือพลังงาน consciousness สิ่งที่เรารู้รับรู้เป็นตัวตนเป็นอัตลักษณ์เป็นสิ่งที่เราคิดแล้วทำตรงนั้นนะครับผมอันที่สองคือ uh, unconscious นะฮะนี่คือพลังงานตัวนี้ unconscious คือสิ่งที่จริงๆแล้ว ตัวเราไม่รับรู้แต่มันเกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นคล้ายๆกับว่าเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นอยู่แต่คุณเองแค่มองไม่เห็นแล้วมันไม่ได้แปลว่ามันไม่มีนะครับผมโอเคนะ ตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อตั้งแต่แบบ สี่ห้า ปีที่แล้วก็คือคุณลองดูว่าตอนนี้มีอะไรอยู่หน้าผมไหม เสื้อผ้าหน้าผมไม่ใช่หน้าตรงหน้าผมไม่มีอะไรหมอครับมีขนจมูก <laughs> ไม่ใช่เออคือมีไม่มีอะไรอยู่ตรงหน้าใช่ไหมตรงดูตรงนี้แต่ถ้าเกิดคุณเองเอามือคุณทำมือแบบนี้ คุณจะรู้สึกว่ามันมีอากาศมีมีแอร์มี something มีอะไรที่อยู่ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณมองไม่เห็นไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับโอเคนะโอเคแล้วเขาบอกว่า bring unconsciousness to light เนี่ยเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเอาสิ่งที่คุณเองกดอยู่หรือคุณเองไม่รับทราบเนี่ย ขึ้นออกมาแล้ว bring to light ก็คือทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆทำให้มันเป็นประโยชน์ทำให้มันเกิดผลนะฮะนี่คือสิ่งที่พลังงานจักรวาล message ต้องการบอกคุณอีกอันนึงที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นะ message สุดท้ายของสัปดาห์นี้นะฮะ บางส่วนของพวกคุณนะฮะ called คุณเองถูกเรียกเรียกจากบางอย่างเรียกจากพลังงานผมรู้สึกว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย หลายๆคนนะฮะ ที่เข้ามาปรึกษาผมหลายๆคนเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณเองดำเนินสถานการณ์ไปคุณรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันหายไปมันมีบางอย่างที่ตัวคุณเองรู้สึกว่า มัน น่าน่าจะ ตกหล่นอะไรไปมันน่าจะมีอะไรที่ เอ่อมองไม่เห็นหรือผิดพลาดหรือเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์นี้ call นะฮะเขาบอกว่าอะไรครับผมเขาบอกว่า soul gifts and training uh, soul gifts and training it's time to step up นะฮะเป็นสถานการณ์ที่เขาเรียกอะไรดีคุณถูกเรียกนั่นเองนะฮะคุณถูกเรียกนี่เป็นลักษณะเหมือนคุณเองถูกเรียกว่า ให้ขึ้นไป present เพราะฉะนั้นผมมองว่านี่คือการแสดงศักยภาพในสิ่งที่ตัวคุณเอง ไม่ได้โชว์นะฮะจากพลังงานที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยมีตั้งแต่ you are not for everyone เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองมีความเป็นเอกลักษณ์มีความพิเศษเพราะฉะนั้นคุณเองต้องแสดงคุณเองต้องโชว์คุณเองต้อง empower ตรงนั้นออกมานะฮะคุณเองต้องส่งพลังคุณเองต้องแสดงคุณเองต้องคว้าโอกาสตรงนั้นออกมานะฮะนั่นคือสิ่งที่พลังงานจักรวาลเนี่ยต้องการบอกคุณนะครับผมโอเคไหม อ่าคราวนี้เดี๋ยวจะไม่พูดก็ไม่ได้แฟนๆในส่วนของ พลังงานเขาเรียกโหราศาสตร์นะฮะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในสิ่งที่ เป็นโหราศาสตร์ดูซิว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีอะไรที่ตัวคุณเองจะต้องเขาเรียกอะไร aware หรือระวัดระมัดระวังมากๆนะฮะคือในสัปดาห์นี้ผมเชื่อว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะ อธิบายว่าทำไมนะอืมโอเคเดี๋ยวขอ เปิดโปรแกรมนิดนึง อืม ใครไม่ทราบนะครับผมผมใช้โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับแบบ traditional นะฮะเออนะครับ แล้วก็ ใช้ Whole Sign House นะครับเพราะฉะนั้นจะมีใครหลายๆคนถามว่าไม่รู้สักทีว่าตัวฉันเอ่ออยู่ในราศีไหนนะฮะ มันขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์ที่คุณใช้เหมือนกับ คุณเองเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดี เราเรียกสิ่งนี้ว่า อากาศนะฮะฝรั่งเรียก อเมริกันเรียก air นะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรสักอย่างใครรู้ภาษาญี่ปุ่นหรือ ภาษาจีนนะฮะ ชี่อ่ะชี่ไหมหรือเฟิงลมอะไรแบบนั้นนะครับโอเคคราวนี้ สิ่งนั้นน่ะก็หมายถึงไม่ว่าจะเรียกมันว่ายังไงมนุษย์เป็นผู้ กำหนดอะว่าเรียกมันว่ายังไงแต่ว่า มันก็คือหมายถึงสิ่งสิ่งนั้นอยู่ดีนะครับโอเคนะอ่ะ มาละโปรแกรม คืนนี้ uh, transit ในสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมอืมฮึ โอเค ในช่วงเริ่มต้นเลยวันที่สองนะฮะวันที่สองกันยา วันที่สองกันยา วันที่สองกันยาอือฮึโอเค เอ่อ ดาวจันทร์นะฮะดาวจันทร์อยู่ที่ห้าองศานะครับดาวอาทิตย์อยู่ที่สิบองศาใกล้จะ new moon ละคือแบบ crescent คือพระจันทร์นี่หายไปมากๆนะ ในสัปดาห์นี้ถ้าเช็ค ผมคิดว่าในช่วงต้นสัปดาห์นี้เราเปิดด้วย new moon ใน new moon ใน Virgo new moon ในราศี ราศีกันย์นะครับผม new moon ในราศีกันย์นี่เป็นอะไรที่ เป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆสำหรับใครที่จะ เขาเรียกว่าเริ่มต้นงานมงคลหรือว่า เริ่มต้นความสัมพันธ์ เริ่มต้นเรื่องของสิ่งที่ต้องใช้ความรู้สึกดีๆแก่กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดคุยเจรจามิตรภาพอะไรแบบนี้ซึ่งดีมากๆเพราะอะไรเพราะเพราะว่าตัว Virgo เนี่ยมันหมายถึง มิตรสหายหมายถึงเพื่อนฝูงหมายถึงความสวยงามเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ แต่งตัวนะครับผมตัดผมนะฮะหรือว่าทำอะไรที่เสริม เอ่อเรื่องของบุคลิกลักษณะของตัวคุณนะครับให้ดูดีได้เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เนี่ยใครผมใครอยากเปลี่ยนทรงผมหรือใครอยากจะ โมอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ facial เรื่องของหน้าเรื่องของร่างกายการเริ่มต้นออกกำลังกายนะฮะสุขภาพดีก็ถือว่าเป็นความสวยงามแบบหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ ในสัปดาห์นี้เนี่ยคุณเองควรที่จะเริ่มต้นนะครับคราวนี้ในส่วนของ อีกดาวหนึ่งที่ผมดีใจมากๆที่เราผ่านจุดนั้นมาได้คุณผ่านจุดนั้นมาได้ผมผ่านจุดนั้นมาได้นะคือเมื่อสัก สองสาม สัปดาห์เนี่ยผมรู้สึกอึดอัดมากๆนะฮะแต่ว่าเป็นการอึดอัดในเรื่องของร่างกายเพราะว่า ดาวพุธมันเดินย้อนแล้วมันส่งผลกับผมในส่วนของระบบทางเดินอาหารป่วยพูดง่ายๆรู้สึกแน่นท้องรู้สึกมีลมอยู่ในกระเพาะรู้สึกโรคกระเพาะกำเริบเป็นลักษณะนั้นคือกินกินก็กินได้น้อยแต่หิวนะฮะแล้วก็กินได้น้อยมันก็เลยหิวต่อไปเรื่อยๆแล้วมันก็เป็นเขาเรียกอะไรวงจรไปเรื่อยๆว่าทำให้ตัวเรารู้สึกปวดท้องมันมันมันอึดอัดนะคุณเองเป็นโรคกระเพาะนี่คุณเองก็อาจจะทราบดีนะฮะใครที่เป็นโรคกระเพาะนะครับผมในสถานการณ์นี้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยในเรื่องอื่นๆนะฮะบางคน Mercury หรือดาวพุธเนี่ยเดินย้อนในสัปดาห์ที่แล้วในสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยส่งผลเรื่องของการเจรจาทะเลาะเบาะแว้งความเข้าใจงอนไม่พูดกันนะฮะหันเขาเรียกอะไรนะหันหลัง หันหลังเข้าหากันนะฮะ <laughs> ซึ่งตรงกันข้ามกับเมื่อก่อนมีโฆษณานะ <laughs> โฆษณาเบียร์ยี่ห้อหนึ่งหันหน้าเข้าหากันใช่ไหมเอออันนี้หันหันหลังเข้าหากันนะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์ก่อนๆนี้ถือว่าเป็นสภาพที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้เกิดสภาพเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นในตอนนี้ดาวพุธนะครับ Mercury เนี่ยได้เดินหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของการเจรจาการพูดคุยการแต่งตัวการเริ่มต้นนะอะไรดีๆนะครับผมก็เริ่มต้นได้นะ ในสัปดาห์นี้นะโอเคคราวนี้พอพูดดาวเล็กไปแล้วเนาะดาวจันทร์นี่มัน nooks and cranny ใช่ไหมเอ่อ they go everywhere นะครับผมคือเดี๋ยวไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนี่เพราะว่าดาวจันทร์มันเดินเร็วเนาะคราวนี้ในส่วนดาวที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับผมที่พูดต้องพูดอยู่แล้วก็คือดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีกันย์ในช่วงเวลานี้เนี่ย การลงทุนจะต้องเขาเรียกอะไรดีจะต้องระมัดระวังต้องเป็นคนละเอียดนะครับผมในสถานการณ์นี้หรือการทำงานใดๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังต้องเป็นคนละเอียดนะฮะอาจจะมีการผมพูดให้มันง่ายมากๆเลยตั้งแต่เรื่องของเหตุการณ์ทอนเงินขาดทอนเงินเกินนะครับผมหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผมรู้สึกว่าเออ เป็นการเยียวยาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสัปดาห์ก่อนๆนี้ที่ดาวพุธมันไปทำ เหตุเอาไว้ทำเรื่องเอาไว้เนี่ยใครที่รู้สึกว่าโอเคนิ่งไปพอสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยณจุดๆนี้อาจจะเป็นการเป็นสัปดาห์ที่ดีในการเริ่มต้นพูดนะฮะคราวนี้อีกอันนึงนะฮะในส่วนของ ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเนี่ยยังคงอยู่เพราะฉะนั้นในภาพกว้างของชีวิตคุณนะฮะอันนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่ตัวคุณแล้วแต่ อาจจะเป็นภาพกว้างๆของตัวคุณแต่มีผลกระทบกับตัวคุณนะฮะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีดาว เขาเรียกอะไร ดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนนะครับผมดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วคำพยากรณ์เดือนที่แล้วของผมผมบอกว่าเนี่ย อาจจะเกิดเฮอริเคนนะฮะถ้าคุณอยู่ที่อเมริกาเนี่ยอาจจะมีเฮอริเคนเข้ามีน้ำท่วมฉับพลันมีฝนตกนะครับผมแล้วผมประหลาดใจมากว่าเนี่ยในสัปดาห์นี้ ในสัปดาห์ก่อนที่คลิปนี้จะออกเนี่ย ประเทศไทยก็น้ำท่วมนะมีน้ำบ่าไหลหลากเพราะว่าคือดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงมากหมายถึงจำกัดหมายถึง เอ่อเขาเรียกอะไรดี อุปสรรค อุปสรรคในเรื่องอะไร ราศีมีนในเรื่องในธาตุน้ำเออเป็นอุปสรรคในเรื่องธาตุน้ำก็เป็นตั้งแต่ได้ตั้งแต่สึนามิตั้งแต่น้ำท่วมอะไรแบบนี้เออเป็นสถานการณ์นี้ แล้วถามว่าที่มันแปลกมากๆที่ผมบอกว่าน่าจะเป็นทอร์นาโดหรือเป็นเฮอริเคนหรือเป็นพายุไต้ฝุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่ทำไมรู้ไหมเพราะว่ามันทำมุม square ซึ่งตอนนี้มันในสัปดาห์นี้มันอ่อนกำลังลงก็จริง แต่ว่าในสองสัปดาห์ที่แล้วมันคือกำลังมันแรงมากๆ เพราะว่ามันตอนนี้ดาวเสาร์อยู่ สิบหก องศานะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสอยู่ สิบเก้า องศา ก็ square กัน แต่ว่าก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ square แต่ว่าไม่ได้ square แบบเป๊ะๆเมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้ว ลมนะฮะ เพราะว่าเออเขาเรียกอะไรดี ดาวพฤหัสจูปิเตอร์เนี่ยอยู่ในราศีเมถุน มันเป็นธาตุลม มันหมายถึงมีลมเยอะ เออ ซึ่งนั่นก็คือสถานการณ์ที่ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก็คืออย่างตัวผมนะ ทุกคนก็เป็นเหมือนกันใช่ไหม ก็มีเหตุเหมือนกันเนาะ เออ อย่างเช่นโรคภัยไข้เจ็บแล้วทำให้ตัวคุณเองรู้สึกปวดท้องอะไรแบบนี้ โรคกำเริบนี่ก็ได้เหมือนกันนะ คราวนี้เอ่อเมื่อมีลมมีน้ำเยอะๆ มันก็หมายถึงไต้ฝุ่น หมายถึงเฮอริเคน หมายถึงทอร์นาโด หมายถึงอุทกภัยน้ำท่วมแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวัง ถามว่าในสัปดาห์นี้จะเป็นยังไง ผมรู้สึกว่ามันจะทุเลาเบาบาง เพราะว่าในสัปดาห์นี้ขอดูก่อน วันที่ปุ๊บ ดาวเสาร์จะเดินออกไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าน้ำเนี่ยก็จะลดลงไปนะครับผม คือยังท่วมอยู่แหละ แต่ว่าก็จะรุนแรงน้อยลง เพราะว่าองศาที่มันทำมันมันเดินถอยหลัง ตอนนี้ดาวเสาร์มัน retrograde มันเดินย้อน เพราะฉะนั้นมันก็จะห่างออกจากดาวดาวพฤหัส เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสมันเดินหน้าด้วย แล้วดาวเสาร์มันเดินถอยหลัง เพราะฉะนั้นก็จะห่างกันไป เพราะฉะนั้นในเดือนกันยานี้ก็จะดีขึ้นนะ มันก็จะมีอิทธิพลน้อยลง แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ระมัดระวังแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับคนที่ได้รับผลได้รับอิทธิพล จริงๆแล้วเนี่ยไอ้น้ำท่วมเนี่ยนะที่ที่ผมอยู่เนี่ยที่อเมริกาที่ไมอามี่นี่มันก็เป็นเหมือนกันนะ คือเพราะว่าไมอามี่มันก็คล้ายๆกรุงเทพไมอามี่มันเป็นที่ราบอ่ะเออมันเป็นที่ราบกว้างมากๆเลย คือในรัฐเนี้ยฟลอริดาเนี่ยหายากเลย คือไม่เห็นเห็นเนินเนินเนินนิดๆเนี่ยถือว่าดีใจแล้วว่านั่นคือภูเขาของเรา เพราะว่าทั้งคือในตั้งแต่ในช่วงของ Central California เอ้ยโทษที Central Florida ลงมาเนี่ย Central Southern Florida เนี่ยก็จะ flat เลยก็คือจะเรียบพื้นที่มันก็จะเรียบมากๆ อย่าง Everglades เนี่ยก็ก็คือจะเป็นบึงขนาดใหญ่ จะเรียกว่าบึงดีไหมมันใหญ่มากอ่ะเออมันเป็น lake ที่ใหญ่มากๆนะเป็นทะเลสาบที่ใหญ่มากๆนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็มีเหตุเรื่องของน้ำท่วมอยู่เหมือนกันนะฮะอืม <laughs> โอเค เดี๋ยวจะพูดเยอะเกินไปนะฮะก็คือก็คือนั่นนั่นคือให้ระมัดระวังเรื่องของอุทกภัยน้ำท่วมนะฮะ โอเค แล้วนั่นก็คือในส่วนของโหราศาสตร์นะถ้าใครอยากจะปรึกษานะหมอปองใช้ทั้งโหราศาสตร์ใช้ทั้งไพ่ทาโร่ใช้ทั้ง Oracle นะคำถามขึ้นอยู่กับตัวคุณผมจะเลือกใช้ เครื่องมือที่เหมาะสมกับคำถามของตัวคุณนะอยากจะปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์นะครับ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับผมโอเคเช่นเดียวกันนะฮะปิดท้ายคลิปนี้ด้วยสร้อยนะครับผม Rose Quartz นะฮะ โอเค อ่ะก็ติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ เหมือนกันนะครับผม M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมโชคดีเทวารักษ์